ครับนี่ก็เป็นเรือซิ่งที่หน้าบริเวณหน้าวัดหลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ใน อันนี้ขบวนเรือนี้จะเป็นของชาวบ้านครับ ชาวบ้านเขาก็มาร่วมประเพณีรับครัวกันตอนเช้าๆ ที่เห็นนี่เขาเรียกเรือซิ่งนี่ครับ แรงมากเลยนะครับ เร็วกว่ามอเตอร์ไซค์อีกครับ แบบไม่ธรรมดานะ ดูที่ครับ อันนี้น้ำกระเซ็นเลยเห็นไหมครับ แบบเร็วมากอ่ะ มาดูคันนี้ดูอ่ะ เป็นไงครับ มีเบิ้ลด้วย แหวกกลางเลย เนี่ยดูคันที่กำลังมาอยู่ อันนี้แหวกกลางนะครับ อ่าเรือลำนี้ก็สวนมาอย่างนี้ อันนี้แหวกเข้ามากลางเลย อันตรายนะครับแบบนี้ ดูนะครับ มาแบบจรวด ผมก็เลยเก็บบรรยากาศเก็บภาพมาไว้ เพราะว่า มันก็ไม่เคยเห็นจะขับอะไรกันขนาดนี้ก็เลยเออ งงว่าเอ๊ะของเล็กๆแค่นี้เขาทำไมกล้าขับกันเร็วจัง อันนี้ก็เลย ถ่ายเก็บไว้ ไหมครับ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ อันนี้ธรรมดา อันนี้ไปแบบปกติ ไปปกติจะเลียบคลองไปช้าๆไป แต่ถ้าแบบด่วนนี่จะแหก พากลางเลย สังเกตดูเขาเวลาคันไหนเร็วๆเนี่ยแบบจะพากลางไปเลย อันนี้ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวดูอีกคันหนึ่งขามา เดี๋ยวขามา อันนี้มาแบบเร็วเลยครับ แบบจวดเลยเนี่ย เห็นไหมทางซ้ายนี่แบบโอ้ แต่ละลำเนี่ย มีแต่ลำจวดๆทั้งนั้นครับ แต่ละลำ